โอเค สำหรับผู้ที่ สงสัยว่าโรคงูสวัดนี้หลังจากระยะการที่ระบาดแล้ว อักเสบแล้วเป็นหนองแล้วแผลพุพองเสร็จแล้ว เกิดอาการแผลเป็นตัวสะเก็ดแล้วสะเก็ดหลุดไปแล้ว มันจะเป็นระยะที่สี่แล้วตอนนี้สุดท้ายก็คือ คนคิดว่า พอเป็นอาการอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บ มันจะทุเลาลงแต่ว่าขอบอกตรงๆนะครับเตรียมพร้อมรับมือกับโรคนี้นะครับเป็นโรคที่ร้ายกาจ ไม่แพ้โรคอื่นเลยนะครับมันจะ คัน แล้วก็คันตามผิวหนังพอเกาปุ๊บจะเกิดอาการ ไหม้มีความรู้สึกมันไหม้บนผิวหนังแต่ว่าต้องหยุดเกาทันที แล้วก็ จะต้อง ลูบปั่นใช้ลูบ แล้วก็จะปวด จะปวดจะปวดทางเส้นประสาทปลายเส้นประสาททางผิวหนังทางเส้นประสาทตรงที่ระหว่างที่เป็น บริเวณที่เป็นจะเจ็บมาก ระยะนี้ไม่ใช่ระยะที่ปลอดภัยนะครับเป็นระยะที่กำลังจะ หายแต่ว่าบางท่านอาจจะ มีอาการแบบนี้ประมาณหนึ่งปีหกเดือนหรือว่าสามเดือนหรือว่า หนึ่งเดือนของผมเป็นมาแล้วประมาณสามอาทิตย์แล้วก็ อยู่ในสภาพนี้นะครับแผลเป็นก็ค่อยๆหายลงนะครับแต่ว่าอาการปวดนี่ปวดมาก ปวดมากๆเขาบอกไม่ใช่เป็นอาการที่แบบว่า จะระหว่างพักฟื้นหรือไงนะครับมันอาการที่บอกตรงๆขอเตรียมให้เตรียมรับมือเลยงูสวัดเป็นโรคที่ทรมานมากๆทรมานทางจิตใจทรมานทางร่างกายและก็ ทางด้านผิวหนังมากมันมากๆขอบอกให้รู้ นะครับว่าเป็นวิทยาทานนะครับไม่ได้มาหวังผลประโยชน์อะไรก็ ดูเอาไว้อยากจะดูก็ดูไปไม่ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูครับผมขอบคุณครับ